สวัสดีเช้าวัวนฝนตกทุกคนสวัสดีตอนเช้าตอนเวลาเจ็ดโมงห้าน,น้านะแล้วก็ตจ่กแล้วกันตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงโดนหักกระตือโดนหักกระตืตื่นตั้งแต่พุ่นี้ทุกคน,นห้าโมงเช้าตุ้ยี่ห้าแล้วก็่นนึ่งข้าวนุ่งน้ำสบายดีวันฝนตกนาองฝนตกตัตต้งแต่วันที่สามเกณฑ์เนาะวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันนี้วันที่สี่ 2, 4, แล้วฝนยังตกอยู่เลยเสียงอาเซียงดังแลยอาจจะไม่ได้ยินเนาะเพราะว่าอัน,นสั่งกระตื กสีาาลงางคาค่ะน,น,น้ำมันด่างนะมวันนี้ที่พาทุกคนมาต่งบรรยากาศนะหลักจากที่น้ําท่วมแล้วนะไปจะิน้ําท่วมมาสี่ห้ามือแล้วทุกคนน้ําลงแล้วตอนนี้นนนออก,ก็คือที่เรือเบื่อต่อก็คือค้างแล้ว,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 ปปลลวทีบนบน่พาไปบ่งขวได้ยินน้องบ่ว่าขวดไป็ได้อุดก๊าไปดงนะก็เลยก็ได้อัปเดตให้บ่งทุกคนวันนี้ที่พาไปอัปเดตให้บ่งแล้วก็พาไปบ่งขวทุกคนเมื่อวันน้ําท่วมมันอ้วกอะ ขวดตอนนี a, então, 3, ้คือยังอยู่หรือว่าไปแล้วเนาะเพราะว่าเมื so cool. ่อวานน้ psilon, so ําท่วมแบบขวดมันบูอ่งลงอ่งลงอยู่ขวดไม้อะนะขวดไม้ฟาดฟากันอยู่ในคางออกนันเล่าอ่ะนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งทุกคนนุ่นก็ยังไม่ได้ไปอะกันเพราะว่ามันจะไปโดงทุกคนเดี๋ยววันนี้จะไปเบิ่งกันนะเพราะว่ายังไต่ได้หรือบ่เพราะว่าออกไปทางอุ้นน้ำมันไหลเลยออกไปทางอุ้นข้าตื่นนอนล้างหน้าหรือเ่าล้างตอนใด เสื้อนี่มักแท้มากว่าเนาะซื้อให้นี่มักบอใส่เบาบางเลยทุกคนเบิ้นกระปอมซิลโลขนาดขนาดกระปอมซิลโลเมื่อวานนี้ทรงขาดเปล่ากระปอมห่อหัวเตอหัวเติรนทุกคนก็พา,า,าอาไปเบิ้งขวดเด้่ยพา,าอาไปเบิ้งขวดเนี่ขวดมันแตกหรือยังเป็นตากร้องให้ก็ได้ไหม ตรงบริเวณนี้ทุกคน ตอนแรกมันอไหน้ำลอยๆในนี้เนาะน้ำไหลไปเลยน้ำมาตรงนี้เลยพราะทางนี้สูงทางนี้มันโน่เลยนี่แต่ว่ามันไม่ได้เห่าเือนเนาะเพราะมันเห่าเือนมันพอเอาอยู่น้ำเนี่ยมลงเหมดเนาะงานนี้ฉันพ่นทางเปื้อนๆทุกคนยายจองบั่งหมือนกับ้างนะ บังมนะันนะยามนี้มันเปื้อนเปื้อนทุกคนไปใส่กันเลยมันมีน้ำตามพื้นน่ะนะน้ำคันกินตีนเป็นไปได้ถ้าใส่เกิอบบูทเนาะไข่เป็นไปได้ใสนะ่เกิรบบูธดีหรเล่าพระเจ้าห้องยังนะเกิรบซบจะเกิรบซบ น,น้ำเต็มเมดเลยเมื่อนันนันวันที่หนึ่งนัเนาะน้ำมันนี่นเต็มเมดเลยน้ำมันนี่ก็มีก้นน้ำก้อมันท่วมมันท่วมก็ได้โดนประมาณละเจมม็ดสิบสงโมงสี่ห้าสโมงเนาะแล้วมันก็ลงเพราะฝนเริ่มสากัากานใจย่ามันเข้าเหินจนว่าทุกคนดีแต่มันกเ,เข้าซึมน้อยนึง มาหาคือบมาจักโตคุยจิโร่แล้วจังมาคุดเนาะดิ้วเหือนจังมาคุดอ่ายังอยู่เนาะยังอยู่ยังอยู่กวัยังอยู่ทุกคนเนาะแปลงอย่างดีแล้วันนี้ผู้ได้แปลง ้ายแปลงไม่ผนถามตาตงกอนทุกคนท้ายแปลงตัวจอะไมาท้ายแปลงบมเมนเฮ้ยเจ้าแปลงแล้วทุกคนไปได้เนาะไปได้ก้นหนึไไไ่ได้น้ำเต็มทุกคน ตะก้องโต๊คกูอทุกคนน่มีมหางแจ้งงานกันทางนี้คือทางออกไปพูนนนาะไปทางันคนทางใหญ่ที่ไปตลาดคือก่อนกไปทางนี้ช่วงนี้แบบนากำลังเที่ยวข้ีแลวทุกคนดันข้าวไร่เที่ยวเต็มเลยช่วงนาตอนนี้นะเที่ยวแบบธรรมศาตรนะช่วงนี้คือแบบมาถ่ายห้งมาถ่ายหุบมาเทีย่ทยวกัน ที่ได้วิวดีแต่ว่ามันสีบิดีตรงที่ฝนตกแล้วก็หนทางอันตรายเนาะมือนกดีจัยเหมือนเมือมือนแดดเลยทุกคนเพราะว่าฝนมันตกแล้วบ่มีบ่เห็นแสงตะเวนมาโอ้หลายแล้วจักมือละบ่เห็นตะเวนมาเกือบอาทิตย์แล้วเนาะฝนตกเนี่นะบรรยากาศฝนฝนตกป่ะได้มาซ้อยแปงบ่ขวัวน,นะเมื่อวานนี่นะฮะ อมีหาวจับระหว่านี้คักคักวันนี้มื่อวันบึงหอยน้ําทุกคนตั้งแต่กอเตอเยเตอตอน,นั่นแหละกอเตยตัวนั้นแหละเพราะว่ามันคุ้งขั่วเนาะตอนนี้น้ําลงแล้วคนนะ่ะคุ้งขั่ะดินทรงดินทรายเต็มเลยวีดวีดวีดอยู่เมื่อวันนะ่ะอ,อันตรายด้วนี่หยางฝนทุกคนคือสิดีขึ้นกาเก่าเนาะพู้ได้มาแป้งแต่ทางตะล่างคือเจ้าเอาพี่สังมัดคนะตัวได้มาแป้ง่ไผั ไปทุกคนเมื่อบันนี้สี่ไปดงพุ่นละทุกคนวันนี้ก็ได้ไปเลี้ยงควายย่างระวังระวังได้อยตกลงไปเอาไรได้เจ็บได้น้ำาม่ได้เลิกแล้วเลยทุกคนน้ำห้วยไหลล่วงๆผ่าห้วยแล้วยามแรงก็คือแห้งเด้อห้วยเนี่ยนะมันบ่ได้เลิกน้ามาอาบน้ำห้วยเนาะมือไรย,ยูเ่เืินมาอาบน้ำห้วยเนาะเห็ดมาปรุงเนาะโอ้สวยเขาใจน้ำมาอาบน้ำห้วยเนอะอาะเป็นตะคักทุกคนเป็นตะคักเป็นตะคักรดลงนีนด,นงด้ดลงทางไหนบม่มีน้ำบ่ บ่มีน้ำบ่มีน้ำบะนี่แหละสมัยยังน้อยอาบยิ้มแถวนี้แหละทุกคนอาบยิท่านี้ลงมาลิ้นในคูอันนี้แล้วก็อาบยิท่าตะล่างนี้นี่นี่น,น,นี่อาบยิท่านี้ตะล่างนี้ก้นอนไม้นี่กันยังอยู่สมัยยังน้อยมุดยิแ้แถวนี้แหละแถวคูอันนี้ไม่ได้มามันเลิกทุกคนอาบยิ้มแถวนั้นมันบ่มีน้ำเนาะนี่นี่เปดมวนเทไรเนาะเปินตะมวนเนานะในสยในอัน ตื่นบอน้ำเพยงได้เนี้ยตัวลงเหรอบ่เพียงเอวน้่มันนี่นะเลิกเติบอยู่ไดเห็นว่าก,กันเลยเนาะเพียงแอวคนน่ะมา้ยอรบ่เป็นแต่เพียงแอวป่ะบุญใดอยู่เหือนมาอาบน,น้ำหวยทุกคนยย้อนไวย้อนไวัยวลานสายนี่มักขนาดตอนอยู่นาก็พาโดดข้าดดน้ำหนองไปไปม,นง,ง,นมงนี่คือน่ะ แปนบ่พอบ่เนี่ยนะเอ้ยเตนบ่พอทุกคนต้องระมัดระวังเนะมีอะไรบ้างมาีอ่ะดุบเดินดุบเดินดุบเดินงั้งนปะคนมัเนี่ไปเลี้ยงควายอาจสิบบริ่ายให้เบิ่งความจริงจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง,งขนาดเลยอยู่ตงกันเลยเพราะว่า <m uch> มันน้ำฮะนะทุกคนนู่นเนี่ยโทรศัพท์ตกน้ำบ่มีเัีกันกน้ำบ่มีทุ่งเียอย่างกันน้ำเนาะน้ำตลอดทางเลยนี่นี่คุยจิโร่มันมาควัดใหม่เมื่อหั่นมาหาอันบ่เห็นฝนตกละนี่ตั้งหลายคู่อพุ่น่ะตัวนั้นก็ได้เออนี่ตัวนี้ก็ได้คุยจิโร่ฝนตกมันก็เลยเป็นแบบวนี้ได้น้ำฝนตามมาทุกคน ยันงนะเป็นยังยูเฮือนยูเฮือ,เอ,เอนเท่นยังทำก้นยูเฮือนเท่นยังจองกะเพรี่แล้วตี๊ตุตนทางเปื่อนทุกคนช่วงนี้หน้าฝนนี่นะคุยจีรอบไยเออส่องคุยเลยแต่ว่าถ้ากุดในหน้าเหินกับเจ้าหรือหน้าเดินต้องถ่มให้กับเจ้าด้วย จนมันเป็นลุมนู้ทุกคนตูนะวางกอกมาเฟืองเปื้อนเปื่อนนี่มื่อนั้นหันคอยเห็นน้ำอยู่ในนี้มันซัดหอในนี้เนาะซัดหอในขวดนี่เต็มเลยมื่อนั้นนะท่วมมืดในนี้เนาะมื่อทัานนายนายหาเกือบนี่ปลไดภนายหาเกือบในนี้เนาะตีสี่ตื่นมาน้อน้ำรวยรวยเห็นไปื่อนนายเอาห้องน้ำ นายหากเกือบเกือบไปไสลเราเป็นม่เกือบเราไหลน้ําไปแล้ววะเราถอดไว้ในตล่างคุณทอดอยู่หน้าคันได้ทอ,อดอยู่หน้าคันไดพุ่นเกือบตากับไานไหลไปตีสี่นูนเมื่อลูกหมาอ้าน้ําไหลร่วงร่วงนายบอกหากเกือบเห็นเก็บบว่าเด้อเด้อมะมาตาโโอันโคอไปเบิ้งโคโย,ยันว่าโคโปไปแล้วเพอแป้งนั่นนายมันจะเป็ดเป็ดงนี้เลอะเทอะมาเลย อาภัยปิดคลิปแนะ่ปิดคลิปมาเยืนอยู่นี่ให้หลานปิดคลิปทุกคนอ,าอา้าวคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อไปไปไปดงได้ไป,ดไปเล่นควายอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อทุกคนจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุชและครอบครัวและหลานชายเด้อแล้วก็ปกดข้ามโฆษณาเด้ออ่ะสบายดีก่อนงามงาม จองเหมือนบ้างมาพี่บบเห็นอาจองเหมือนบ้างสบายดีเออบายบายน้ำเถืนเด้อคนนุเถือนไปละคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเพล่นนี้เด้อเด็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุเต้ทุกคนและครอบครัวและก็หลานชายเนาะเพื่อเป็นท่าขนมเล็กๆน้อยๆแลักประกันข้ามโฆษณาของนุเต้ทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ สบายดียมือก็จะอยากจับจองนาะคุณนะนายไปดงละนายไปทงแล้วทุกคนหน้ก็สิขอลาทุกคน,นไปก่อนเนอะ